ได้แล้วหนึ่งสองสามได้แล้เจอแน่มึงสาวไม่ได้แรกเก่าสองไม่ได้กเก่าตำ้มพีกับบอลตอนนี้ไหเงฮะนจะตำ้มพีกอ่ะอย่าบ้าชิบมากนะลูกกินก็เสียแดดเสียแดดดึกดังดังกิ๊กเจอเจอเลยลูกดึกดึกเจอ ม่ใช่แบบดีกีบูดลูกไงหลังแรหลูกเงาโเซนเจาะอะไรไปดิไปไดิไปตงไ,ไ,ไป้รงไป <c oughs> น,นี่คนไม่กินผเผ็ดดูเงากูดิคำเดียวนะ อันนี้ถือว่าก็โอเคนะผ่านไปมลกูกชาบบออะไรเนจิฝากคุณตัวเองผ่านไปเลยครับผ่านไปไหนผ่านไปแดกร้านอื่น,น <c oughs> ส่วนในโซเชียลในยูทูบนะครับผมขอตระก้อนสู่ช่องนะเกับปืนคาวนะผมวันนี้เหมือนแบบว่าเรามาซ้อมค่าตัวตายเบาๆเรามาอยู่กันที่ร้านน้องดีจอยส้มตำโจ๊ะๆปะเจอเจก ูเป็นคนไม่แดกเผ็ดแต่ว่าเรามากินส่อมตำทิพเผ็ดเรียกว่าเผ็ดที่สุดในประเทศได้ป่ะในโลกเลยมั้งเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าอันนี้คือทดลองมันลองทานคนแบบมากันเยอะมากเดี๋ยวลุงเขากำลังตำอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าวิธีการสั่งอ่ะว่ามันสั่งยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปหาลุงด้วยป่ะก็อันนี้อยู่ในร้านแล้วก็คือพอเข้ามาถึงเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันต้องจดคิวตรงนี้เนาะมันจะมีเมนูเริ่มสีชมพูวางอยู่แล้วก็จดกระดาษตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวยื่นให้ น้องดีจอยคือเมื่อกี้เราดูจากอาการคนที่กินไปแล้วนี่ค่อนข้างหนักหน่วงเราเลยมีตัวช่วยเนี่ยพี่บอลไปเลยได้แล้วหนึ่งสองสามจะบอกว่าเป็นคนไม่กินเผ็ดเร็วๆ่เจอแน่มึงสามีเด็กแรกเก่าสามีเด็กแรกเก่าสั่ามีสามี ไม่เป็นไรยกเลิกยกเลเลยครับไม่เป็นไรนะครับเราตาลนะไม่ใช่ชิมนะมันแก่ดูเดี๋ยวจมตีกูอีกน้ำตาาลชิมอืมอี๊ผมลวกหนึ่งน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลตั้มพีกับบอลตอนนี้ไงฮะเหมือนกับตั้มพิกอ่ะมีตั้อย่างเงี้ยแล้วมีคนเคยแดกแล้วเข้าโรงพยาบาลมีไอ้ดิเกบุงเดียวมือหงายหลัง พี่ภูมิไหมนะชิปหายละแต่ว่ามันจะมีออเดอร์ที่เราสั่งไปแล้วอะก็คืออันนี้เดี๋ยวเราไปรอโพส์เตอร์คนโตออันนี้เรามาดูแบบว่าใกล้ชิปกันมาดูสิ่งที่กูจะต้องกินกันอย่ามาชิปมากนะลูกกิงก็เสียดักแสียดึกดังดังติ๊กติ๊กเจอเจอเลยลูกดึกดึก เปล่งออกว่ะร้อนเหรอฮะมันรู้สึกถึงความเผ็ดขึ้นมาได้ครับบอลอันนี้คือคนเยอะมากนะคือต้องอร่อยจริงๆอันนี้ค uh> ือที่บอกพ่อยายร้านมาด้วยยายร้านใหม่อยู่ที่ร้านใหม่แล้วนะเพราะวันนี้วัที่37ทับหนึ่งเราขายก่อนเลยตุ๊กขาเร็กของด้วยดี่พี่หนุ่มจำไม่ได้หน่อยดิไม่ใช่แบบดีกรีพุ้งลูกไงหลังนรกลูกเนื้อ โจมวางไอ้ไปดิไปดิโจมไปโจมมากโจมมากนี่คนไม่กินเผ็ดดูเงากูดิคำเดียวนะอันนี้คือว่าก็โอเคนะผ่านไปรึเปล่าขาปอกันเลยเจนจิครับคุณตัวเองผ่านไปเลยครับผ่านไปไหน ผ่านไปแดกร้านหนึ่งมึงสั่งอะไรไม่ได้เก่าไม่เดียวก็ได้เก่าสองไม่ก็ได้เก่าเจอเจอ ก็อยู่กันมาโตแล้วครับผมพี่บอลอาหารมาแล้วอันนี้คือที่เราชิมไปเมื่อกี้ติดใจใช่แม่เลยสั่งเพิ่มเราสั่งไปก่อนแล้วออันนี้จริงๆมังเป็นซิกเนเจอร์ป่ะเหมือนแบบว่าใครไปใครมาจะต้องสั่งนะอันนี้เป็นส้มตํากุ้งสด <Yeah. S 1> เราจะพูดให้เยอะมากๆวันนี้เลยเพราะเราไม่อยากจะกินถ้าถามว่ามาทําไมใช่ไหม <S <S บอลมันอยากกิน <S <S บอลบ่นว่าอะไรนะอาทิตย์น,นี้บอลยังไม่กินส้มตําเลยใช่ปะ่ะส้มตำเมื่อกี้คือเราชิมไปแล้วเราให้ผ่านผ่านไปแดกร้านอื่นนะ <S <S อันนี้คือเนื้อย่าง จด้วยพีจิมอีกเหรขอชิมแบบเพียวๆกันได้ไหมวันนี้กูกลัวพริกไปหมดแล้วเนี่ยเนี่ยอืมเฮ้ยอร่อยวะ่ะแอบเผ็ดอยู่นะซึ่งเทียบกับอันนี้แล้วอะเสรคือระดับเบ,บเบอ่ะอยากได้สบายอุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะอืมอร่อยว่ะมีพริกกับทุกจานเลย นี่ก็มีพริกนะนี่ข้วาวหมูย่างี๋ยวเราทำหวยให้ใหนี่อร่อยกวมม่าทั้งหมดคืออะไรแม่ทันตะวัน,นกระเทียมนะกระเทีนมน<ป>ะเหมือนแม่ทันตะวันเดียวอืมอร่อยไม่กินกุ้งอ่ะกุ้งตัวปลเล่เลยคือไอไ้เมื่อกี้พกที่ลุงเขาตักให้อ่ะมันพริกมันเยอะมากเลยนะอันนี้เรแบบว่ากินแบบปกติไหมอันนี้แบบออริจินอลที่แบบว่าไม่ได้แบบยัดพริกเพิ่มดเดียวหมดจ้าอันนี้เนี่ย อันนี้อร่อยนะเราดูจากในคลิปหลายๆคลิปมาใช่ป่ะเขาแบบเทพริกโคตรมากเมื่อเริ่มมาว่ะไม่เริ่มเห็ดสัตว์คือจริงๆแล้วมันจะไม่ได้แบบเยอะเหมือนที่ลุงเขาทำไว้ให้เอาเงือกมาเงือกไปก็นี่คิปตัวเดียวนะเนี่ยนั่นแหละอันนี้ของมึงไงมึงไม่ได้กินต้มตําใช่ไหมเจ้านี่ยแหละวันเนี้ยมึงกินให้ต่อใจเลยคือร้านเขาอ่ะจะเปิดตั้งแต่บ่ายสอง จนถึงผมจำไม่ได้ไปดูในเพจแล้วกันนะเนียนๆทิ้งให้ตรงนี้นะครับผมนี่ก็คือตอนเนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดของหมดก็คือหมดคือจริงๆแล้วเรามีสั่งไอ้ตัวปากเป็ดไปด้วยแต่ว่ามันหมดแล้วกจ็จะได้เท่านี้แหละที่เรามาคือแม่งคิวแบบเยอะมากๆรู้สึกก่อนหน้านี้ของเราไปที่ประมาณร้อยกว่าคิวแล้วมั้งโอ้โหไม่ได้มีดีแค่ส้มตำแน่นอนเนื้อ,นอย่างทนี่เด็ด เนอ,อเฮ้ยย่างเขาอ,อร่อยอันนี้มันอยู่ที่ว่าซอสซอสแบบที่ใช้ทาเลยวะใช่ใชเขายังมีเมนูอื่นอีกนนะก็จะมีแบบว่าพวกต้มยำมีหอยนางรมด้วยนะเราได้ยินที่เขาพูดแต่เราไม่ได้สั่งเราได้เ,าเราได้ข้อมูลใหม่ครับคะแบงาจานนี้จานนี้คือหมูย่างก็ว่าทำไมมันไม่ค่อยมันส่วนจานนี้คือกอหมูย่างอืันนี้มันจะมันๆใช่ไหม อน้อร่ช่วงนี้อยู่ในช่วงการคุมน้ําหนักตอนนี้น้ำหนักเท่าไรหร่ครับตอนนี้หนักอยู่ที่9ก้าสาน้ำหนักเด้งดอร่อยาก มถ่ายน้ำล่ลมไหมน้ำเดียวกันเลยบอลทั้งบนนี่ก็พริกหมดเลยเนี่นี่อะอร่อยไม่ถ่ายอะไรอยู่ไล่ไล่เขียวๆเนี่ยแม่งแยกไม่ออกนะนะเพาแม่งเป็นเม็ดไอ้นี่หรือว่าเม็ดพริกเนี่ยมึนๆแล้วนี่ยเป็ไนไงฮะ ก็อร <S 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 ่อยดีครับเฮ้ยผมจะบอกว่านอกจากส้มตำแล้วเนื้อลุงแม่งอร่อยมากอันนี้จานที่สามอ่ะเนี่ยเนื้อย่างเนื้อย่างสั่งมาสามจานแล้วส้มตำเหลือมึงกินมึงไม่กินเผ็ดนี่มึงไม่กินเผ็ดนี่มามึงกินจะกินเนื้อย่างน้องหลงเนื้อย่างอร่อยอย่างเดียวไก่อ่ะไก่ก็ดีไก่ก็ดีไก่ก็ดีตีมาอะไรของมึงย่างกองมูหย่างอร่อยอร่อยอร่อยน้ำหมักเดียวกันหมักเดียวกันกินแล้วคอแห้งเจ้อเก้ออ๋อวันหนึ่งลุงชัยยกที่กิโล สามสนะิบก็สิบแค่แค่ประมาณยี่สิบโลที่สดประมาณห้าสามสิบลองกินก็ลอยงยากเก็บเนื้อก็เก็บยากทุกอย่างแซบได้ะหักโจโจอจ,อจะบ้านละลายมากลุงจะบ้านคิดมากงั้นก็แวะมากินกันได้เวะมาเลยครับ <ไป S 2> ลุงไมเโตข้าลุงไม่มองลุงไม่ทำ <c oughs> ไอ้ลุงลุงตำไปลุงเติมไปต้องชานะน้องชาน้องชาอันนี้ก็กินเรียบร้อยแล้วอร่อยมาก เดี๋ยวให้น้องจอยฝากร้านก็ฝากร้านส้มตำเลยนะคะส้มตำน้องลีจอยนะคะอยู่พระหขนงยศเทีนสามเับหนึ่งหลังใบเสนีเปิดแปดสโมงปิด ปิดแล้วตะของอะพี่ไม่เกินไม่เกินไม่เกินห้าทุ่มไม่เกินสี่ทุม่มหรือห้าทุ่มแล้วแต่ลุงว่าจะตาไหวไหมใช่ค่ะแล้วแต่ลุงลุงขอฝากรถหน่อยนะคะรถวนซ้ายออกขวานะคะวนซ้ายออกขวาอันนี้คือแต่ว่ารถเข้ามาคือมาจอดข้างในได้มาจอดข้างในได้แต่แต่พี่มันนิดเดียวเองอก็คือวนซ้ายออกขวาใช่ค่ะห้ามห้ามห้ามสวนกันนะคะอ่าก็ประมาณประมาณนี้นะผมก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะขออะไร้างขอบคุณนะคะเจ้าเจ้าลูกสาวอะไรเจ๊ เจ๊ขอบคุณแม่วินี่ก็ว่าใจเจ้าข้อใจน้าเราก็เดี๋ยวเช็คบิดละอันนี้เหลือเหลือเลยเหลือพริกเหลือพริกกับเนื้อหน่อยหนึ่งเดี๋ยวก็ปิดคลิปก่อนเดี๋ยวจะกินกันให้หมดเดี๋ยวจานนี้บอลจัดการหมดเลยไว้เชฟหน้าจะไปกินแล้วก็ฝากติดตามด้วยคือวันนี้จริงที่มาคือจริงๆมันก็เป็นซ่อมตำที่แบบอยู่ในกระแสเนาะแต่คือเราอยากรู้ว่าเหมือนแบบเขาใส่พริกเยอะอย่างเงี้ยมันจะอร่อยไหมเราคือคนมันจะเยอะไหมอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้มาแล้วคือได้คําตอบครับเผ็ดจริงแต่ว่าก็กินถ้าคนกินเผ็ดได้น่าจะชอบเพราะมันอร่อย <c oughs> ไปเชฟหน้าจะไปทำอะไรก็าอติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผมเย่ yeah.